วันนี้ยายก็สิเลี้ยวซ้าย นี่ เลี้ยวซ้าย อ่า จะเป็นหน้าประตูเนาะจ้ะ เข้ามาแล้วในวัดเนาะจ้ะดีดีแต่ละมือพี่น้อง ไปก็รถคู่ใจล่ะจ้ะ ซาเล้งยายพ้อง ข้างหน้าก็จะเป็นสามแยกเนาะจ้ะเนาะ แยกซ้ายกับเขาวัดเนาะจ้ะ โอ้ย แยกขวากับเขาวัดพี่น้องจ้าขอโทษหลายๆ หมู่บ้านยายนี่ก็ตั้งร้อยหลังคาเรือนเนาะ มันก็ขายแล้วจ้า ปีปีที่สองนี่ล่ะจ้ะ ก็ได้ขี่สบายสบายเนาะจ้ะ แต่จีเป็นถนนลูกรังบัดนี้เพิ่นเฮ็ดให้ ก็ได้ เด็กน้อยปีกว่าพี่น้องจ้ากำลังหัดเว้าไปใส่กับไปนำ เด็ก เป็นเด็กที่เลี้ยงง่าย แม่สีนวลมาใส่บาตรแล้วบัดนี้ยายก็สิใส่เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณ มาหลายคนแล้วเนาะจ้ะนี่ก็ยาย โอ้ยป้า ป้าป้า นี่กับข้าวเพิ่นเนาะจ้ะ ร้านค้าของหมู่บ้าน สวัสดีตอนเช้าๆจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้แม่นางสีดาก็สิได้ไปวัดแล้ว ข้างหน้าก็จะเป็นสามแยกเนาะจ้ะเนาะ แยกซ้ายก็เขาวัดเนาะจ้ะ โอ้ย แยกขวาก็เขาวัดพี่น้องจ้าขอโทษหลายๆ ให้ไปซื้อกับข้าวเนาะจ้ะ ยายก็บ่ได้ยายก็ซื้อคือกันได้แต่ข้าวมาหากับข้าวข้างหน้าพี่น้องจ้าเลี้ยวขวานี่ก็เป็นวัดแล้วจ้านี่ กำแพงเนาะจ้ะ เด้อค่ะที่เบิ่งคลิปให้อันแม่นางสีดา ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้า ขอบคุณมากมากค่ะ รวดเร็วทันใจ ของหลายพี่น้องจ้า มาเด้อมาทำบุญกัน ทำวันละเล็กละน้อย วันพาย คุณยายคุณจูงแขน <laughs> ยิ้มง่ายง่าย รถไปแล้วพี่น้องคุณยายกำลังมา เราว่าเราบ่ขึ้นน้ำเราย่างเอาบ่ไกลเนาะจ้ะเนาะ รวดเร็วทันใจ ของหลายพี่น้องจ๋า มาเด้อมาทำบุญกัน ทำวันละเล็กละน้อย วันพระแล้วจ้า เด้อค่ะที่เบิ่งคลิปให้อันแม่นางสีดา ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้า ขอบคุณมากมากค่ะ แล้วจ้า นี่กับข้าวเพิ่นเนาะจ้ะ ร้านค้าของหมู่บ้าน แม่สีนวลมาใส่บาตรแล้วบัดนี้ยายก็สิใส่เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณ หมู่บ้านยายนี่ก็ตั้งร้อยหลังคาเรือนเนาะ มันก็ขายดีเด็กน้อยปีกว่าพี่น้องจ๋ากำลังหัดเว้าไปใส่กับไปนำ เด็ก เป็นเด็กที่เลี้ยงง่าย รวดเร็วทันใจ ของหลายพี่น้องจ๋า ข้างหน้าก็เป็นร้านค้าเนาะจ้ะอีกร้านหนึ่ง ร้านค้าส่วนตัวเพิ่นเนาะจ้ะ ได้แล้วพี่น้องจ๋านี่ กับข้าว ได้แกง กะลาบเนาะจ้ะเนาะกับขนม ไป ได้แล้วก็ขึ้น รวดเร็วทันใจ ของหลายพี่น้องจ๋า เด็กน้อยปีกว่าพี่น้องจ๋ากำลังหัดเว้าไปใส่กับไปนำ เด็ก เป็นเด็กที่เลี้ยงง่าย ถนนอันลาดยางอ้อมหมู่บ้านเลยเด้จ้ะ หลานน้อยไปนำจ้า ไปกับยายเนาะจ้ะ ยายก็ซื้อสีนวลเนาะจ้า กับน้องเทนนิสบ้านอยู่ข้างกันนี่ล่ะจ้าได้แล้วพี่น้องจ้านี่ กับข้าว ได้แกง กะลาบเนาะจ้ะเนาะกับขนม ไป ได้แล้วก็ขึ้น รวดเร็วทันใจ ของหลายพี่น้องจ๋า ให้ไปซื้อกับข้าวเนาะจ้ะ ยายก็บ่ได้ยายก็ซื้อคือกันได้แต่ข้าวมาหากับข้าวข้างหน้าพี่น้องจ๋า แม่สีนวลมาใส่บาตรแล้วบัดนี้ยายก็สิใส่เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณดีดีแต่ละมื้อพี่น้อง หมู่บ้านยายนี่ก็ตั้งร้อยหลังคาเรือนเนาะ มันก็ขายดีวัดก็ใหญ่อยู่พี่น้อง วัดยาย วัดบ้านยาค่าเนาะจ้ะเนาะ ไปวัดกันจ้านี่ทางออกมาเนาะจ้ะออกมาจากบ้าน ก็เป็นถนน ลาดยางพี่น้องจ้า ข้างหน้าก็เป็นร้านค้าเนาะจ้ะอีกร้านหนึ่ง ร้านค้าส่วนตัวเพิ่นเนาะจ้ะ เด้อค่ะที่เบิ่งคลิปให้อันแม่นางสีดา ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้า ขอบคุณมากมากค่ะ รวดเร็วทันใจ ของหลายพี่น้องจ้า เราขึ้นน้ำกับป้ายแล้วล่ะ หอดแล้วน้องเทนนิส น้องเทนนิสกับแม่สีนวลจะลงแล้วจ้าบาด เลี้ยงง่ายง่ายไปใส่ ป้าวัดเพิ่นกะกว้างขวางเนาะจ้ะเนาะ ทำวันละเล็กละน้อยสะสมบุญจ้า พี่น้องจ้า เด็กน้อยปีกว่าพี่น้องจ้ากำลังหัดเว้าไปใส่กับไปนำ เด็ก เป็นเด็กที่เลี้ยงง่าย ลุกขึ้นมาย้ายกลับไปหาเขานั่นล่ะ คลายเครียดได้เนาะจ้ะเนาะน้องเทนนิสเขาชื่อน้องเทนนิสเลี้ยวขวานี่ก็เป็นวัดแล้วจ้านี่ กำแพงเนาะจ้ะ เด้อค่ะที่เบิ่งคลิปให้อันแม่นางสีดา ขอบคุณล่วงหน้าด้วยจ้า ขอบคุณมากมากค่ะ ก็มาร่วมกันเนาะจ้ะพี่น้องก็มาพอกันเว้าคุยกัน ถามสารทุกทุกทุกดิบกันพี่น้องเอ้ย ใส่บาตรกัน เบิ่งสวยงามเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็สิว่าไปซื้อกับเขาวได้จ้ะนี่ <laughs> ไปซื้อกับเขาวเนาะจ้ะได้แต่เขาวได้ไปซื้อเขาวจ้ะเลี้ยวขวานี่ก็เป็นวัดแล้วจ้านี่ กำแพงเนาะจ้ะ รถไปแล้วพี่น้องคุณยายกำลังมา เราว่าเราบ่ขึ้นน้ำเรายางเอาบ่ไก่เนาะจ้ะเนาะ ได้แล้วพี่น้องจ้านี่ กับเขาว ได้แกง กะลาบเนาะจ้ะเนาะก็ขนม ไป ได้แล้วก็ขึ้น ข้างหน้าก็จะเป็นสามแยกเนาะจ้ะเนาะ แยกซ้ายกับเขาวัดเนาะจ้ะโอ้ย แยกขวากับเขาวัดพี่น้องจ้าขอโทษหลายๆก็จะเลื่อนแล้วล่ะจ้า เพิ่นก็ไม่เฮ็ดให้ได้ปี ข้างหน้าก็เป็นร้านค้าเนาะจ้ะอีกร้านหนึ่ง ร้านค้าส่วนตัวเพิ่นเนาะจ้ะ เราขึ้นนำกับป้ายแล้วล่ะ เลี้ยวขวานี่ก็เป็นวัดแล้วจ้านี่ กำแพงเนาะจ้ะ แยกซ้ายก็ออกทางออกไปอั่น ถนนใหญ่ถนนหลวงเนาะจ้ะ ขึ้นมากันนี่ล่ะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็รับมาขายให้อั่น ขึ้นมากันนี่ล่ะจ้าพี่น้อง